เกาเหลาจริงหรือไม่ งานเข้าคู่พระนาง โป๊ปธนวัฒน์เบลล่ารานี ไร้งานคู่โปรโมทละครหลัง พรหมลิขิตใกล้ลาจอ เรียกได้ว่ากำลังเป็นกระแสกับละครเรื่อง พรหมลิขิตที่เรตติ้งดีทุกตอนและกำลังใกล้จะลาจอในเร็ววันนี้แล้ว แต่กระแสก็ยังคงดีอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะนักแสดงนำทั้งคู่อย่าง โป๊ปธนวัฒน์และเบลล่ารานี ที่เคมีเข้ากันได้ดี จนแฟนคลับอยากให้เปลี่ยนจากคู่จิ้นเป็นคู่จริง แต่ล่าสุดดูเหมือนจะมีเรื่องราวบางอย่างให้แฟนคลับสงสัยและอดเป็นห่วงไม่ได้ว่า คู่นี้เขาแอบเกาเหลากันจริงหรือไม่เพราะช่วงนี้ทั้งคู่ไม่ได้ออกมาโปรโมทละครคู่กัน จนกระทั่งมีหนึ่งในแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์ถามในไอจีของนุ่นรมิดาผู้รับบทพี่แย้มว่า ขอถามค่ะ พี่นุ่น พระนางเกาเหลากันหรือเปล่าคะ พักหลังๆไม่โปรโมทละครไม่ร่วมงานต่างๆ เลยเกิดอะไรขึ้นคะ งานนี้นุ่นรมิดาก็ได้ออกมาตอบคอมเมนต์ไขข้อกระจ่างว่าไม่เลยค่ะ ทุกอย่างปกติดี โป๊ปค่อนข้างเหนื่อยจริงๆค่ะ เขาเล่น สามสิบ ที เอช และเขาอยู่ในกองละครมาเป็นเวลานาน พอละครจบแต่ละคนก็อยากทำอะไรชดเชยในช่วงเวลาที่เราทำงานมาหนักค่ะโดยเฉพาะโป๊ปกับเบลเขาหนักจริงๆ เหล่าแฟนคลับจึงได้ขอบคุณนุ่นที่ช่วยให้รับรู้ความคืบหน้าของทั้งสองคน และเชื่อว่าคำตอบของนุ่นในครั้งนี้คงจะทำให้เหล่าแฟนคลับไขข้อสงสัย และคลายความกังวลใจไปได้ตามๆกัน